เรื่องบ้าน ออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ฉีดชน สาม เวลาออร่ามาเต็ม เอเซนต์น้ำแร่บริสุทธิ์ผสมทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค มีจำหน่ายแล้วที่ King Power และร้านจำหน่ายสินค้าชั้นนำ หรือติดต่อทาง ไลน์ Action Face Mist กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ มาติดตามชีวิตกินอยู่กับป่าของพ่อเลี่ยมบุตรจันทากันต่อ กับการพึ่งพาตนเองแบบง่ายๆ ด้วยการทำน้ำตาลสีรำไว้ใช้เอง ทั้งปลอดภัยจากสารเคมี และได้กินของดี โดยไม่ต้องเสียเงินซื้ออีกด้วย
ช่วงนี้เรากำลังจะรีด น้ำอ้อยออกจากลำอ้อย เพื่อจะไปทำน้ำตาลสีลำเราตัดมาแล้วล้างแล้วต่อไปเราก็จะรีดเอาน้ำเพื่อจะได้น้ำอ้อยแล้วจะไปต้มต่อให้เป็นน้ำตาลสีลำครับก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ต้องไปดูของจริง นะครับ มาเลยต้านมาเลยลูกหมดยัง ช่วงนี้เรากำลัง ต้มน้ำอ้อยเพื่อจะให้ไปเป็นน้ำตาลสีลำ นะครับมันจะมีช่วงๆที่เราอยากต้องการอยากจะได้อะไร ถ้าเราอยากจะได้น้ำเชื่อม มันเดือดไปถึงช่วงหนึ่งแล้วก็ยกลงจากเตาไฟแล้วก็เป็นน้ำเชื่อม ถ้าเลยจากน้ำเชื่อมไปยกลงจากเตาไฟมันก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ ถ้าเลยน้ำตาลปี๊บ ยกลงมาก็จะเป็นน้ำตาลปึกก้อนแข็งๆถ้าเลยน้ำตาลน้ำตาลปึกไปเนี่ยยกลงก็จะเป็นน้ำตาลสีลำเนี่ยช่วงนี้เราจะเอาน้ำตาลอะไรเราก็ยกลงจากเตาไฟช่วงนั้นแหละ แต่ถ้าเลยน้ำตาลสีลำไปเนี่ยไหม้เลยนะเป็นตังเม ยิ่งยิ่งยิ่งแรงยิ่งดี น้ำมันจะได้เดือดนะเดือดเร็ว ถ้าให้น้ำตาลออกมาสีสวยเนี่ย เดือดตลอดเวลาน้ำตาลยิ่งสีสวย ถ้าเดือด พอหมดไฟมันก็ยุบนะ แต่ถ้าถ้าไฟไม่พอมันก็มันจะยุบลงเติมไฟก็เดือดมากขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยถ้าเดือดแล้วยุบยุบแล้วเดือดเนี่ยน้ำตาลจะสีไม่ค่อยสวย อ่าตอนนี้ขั้นตอน จะสุดท้ายแล้วลูก ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่เราพยายามกวนอย่างเงี้ย เพื่อจะให้ความร้อนมันระเหย ให้มันให้มันเย็นระบายความร้อนเพื่อให้มันเย็น พอมันเย็นก็จะ ตกผลึก ก็จะเป็นน้ำตาลแล้วก็ยี ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใกล้แล้วโดยปกติถ้าอ้อยขนาดนี้ประมาณสิบลำจะได้โลนึง นะครับแต่เมื่อกี้เราตัดมาแค่ห้าห้าลำเล็กๆก็พอมันแห้งก็ ก็เก็บไว้ได้เลยหรือใช้ได้เลย เนี่ยอีกหน่อยมันจะแห้งสนิทเลยนะไม่มีน้ำเลยนะ น้ำตาลสีลำเนี่ย เราไม่มีอะไรเจือปนเลยที่เราทำเองนี่ใช่ไหม เราก็เอาอ้อยมามารีดเอาน้ำแล้วก็มาต้มเลย จนกลายไปเป็นน้ำตาลเลย แต่ถ้าน้ำตาลตามโรงงานเนี่ยเขาผสมอะไรหรือเนี่ยเราก็ไม่รู้ ทำไมมันสีมันสวยมันขาวเขาใส่อะไรเราก็ไม่รู้ แต่อย่างเงี้ยเราไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรเลยก็เห็นใช่ไหม ก็เอาน้ำมาต้มให้มันเป็นน้ำตาลได้เลย อ่านี่จะเสร็จแล้วครับ เราก็จะรวมให้มันอยู่ตรงกลางแล้วฮะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็ตีกระทะขูดออกยากมากเลย เรียบร้อย ส่วนอยากให้ละเอียดดีไม่ละเอียดดีก็ ไปยีเอาเองต่อ หรือไม่ก็อย่างนี้เก็บไว้ใช้ได้เลย เวลาเป็น ปวดประจำเดือนนะลูก ชงกับน้ำร้อนแล้วก็บีบมะนาวใส่ แก้ปวดประจำเดือนคนรุ่นใหม่ไปทำต่อที่ ทำน้ำดื่ม เพื่อสุขภาพ
ได้รู้วิธีการทำน้ำตาลสีรำจากอ้อยไว้ใช้เองกันไปแล้ว เรากลับมาพูดคุยกับพ่อเลี่ยมกันต่อครับว่า เพราะอะไรพ่อเลี่ยมถึงเปิดบ้านสวนออนซอนแห่งนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ครับ
หลังจากที่เราได้น้อมนำ ศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ยมันมันตอบโจทย์ชีวิตได้ แล้วชีวิตมันมีความสุข เราก็เลยอยากจะให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกับเราบ้าง เพราะฉะนั้นความรู้อะไรที่เราคิดค้นพบเจอใช้แล้วเสถียรแล้ว เราก็อยากจะถ่ายทอดต่อมันไม่อยากให้อยู่กับเราอะ เราตายไปมันความรู้เหล่านี้มันน่าจะหลงเหลืออยู่อย่างเงี้ยก็เลย อยากจะให้สิ่งที่เราได้เรียนรู้อยากถ่ายทอดต่อให้คนรุ่นหลังอะไรส่วนมากเราก็จะไม่กำหนดว่าจะสอนอะไรเราก็ ให้คนมาอยากจะเรียนรู้อะไรแต่เราก็อยู่ในในในหมวดห้าเรื่อง เรื่องข้าวเรื่องกับข้าวเรื่องของใช้เรื่องสมุนไพรเรื่องปุ๋ยอยู่ในห้าเรื่องนะคุณอยากจะเรียนรู้อะไรที่เราเราก็ถ่ายทอดเรื่องเหล่านั้น
นอกจากองค์ความรู้เรื่องของการพึ่งพาตนเองแล้ว มีอะไรอีกไหมครับ ที่พ่อเลี่ยมมักจะบอก หรือปลูกฝังกับนักเรียนที่มาเรียนรู้กับเรา
สิ่งที่อยากบอกมากคือ และก็บอกมาตลอดเวลาก็เรื่องปลูกต้นไม้นั่นแหละเป็นหลัก เพราะปลูกต้นไม้คนทุกคนได้ประโยชน์ที่พ่อคิดว่าทุกคนได้ประโยชน์จากการปลูกต้นไม้คือไม่ไม่มีใครเสียไม่มีใครได้ ทุกคนปลูกทุกคนได้ เหมือนยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าพ่อปลูกต้นไม้คนอื่นปลูกต้นไม้ ต้นไม้คนอื่นโตต้นไม้ของพ่อก็ไม่ได้ผอมลง ต้นไม้ของพ่อโตต้นไม้คนอื่นก็ไม่ได้ผอมลงเพราะฉะนั้นมันมันโตไปพร้อมๆกันได้ประโยชน์ร่วมกันโอ้ยวิธีปลูกต้นไม้ให้รอดของพ่อคือง่ายๆเองแค่ปลูก ช่วงฤดูฝน ช่วงที่มีฝนตกอ่ะช่วงบ้านเราก็ช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยปลูกต้นไม้ได้เลย แล้วก็ฝากเทวดาฟ้าดินดูแลมัน มันก็โตนะไม่เคยตายหรอกช่วงนี้ปลูกต้นไม้ได้เลย
ลูกๆได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพ่อเลี่ยมอย่างไงบ้างครับ
อ๋อได้รับจนลูกๆกลับมาอยู่บ้านหมดแล้ว ลูกของพ่อเรียน จบปริญญาทุกคนนะ ดีนะมีลูกสองคนถ้ามีสี่คนให้เรียนปัจจัยสี่เลย ลูกคนโตให้เรียนเกษตรจบแม่โจ้ไปอยู่ญี่ปุ่นกลับมาก็มาอยู่บ้านกับพ่อ คนที่สองก็ให้เรียนแพทย์ จบแพทย์ก็ไปทำงานอยู่โรงพยาบาลพักหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ลาออกจากโรงพยาบาลก็มาอยู่บ้านแล้ว อันนี้ถือว่า อิทธิพลที่เราปลูกฝังเขาเนี่ย น่าจะได้ผลเพราะงั้นเขาคงไม่กลับมาอยู่บ้านหรอก อยากให้กลับมาอยู่บ้าน อยากให้เขามาสืบทอดสิ่งที่เราทำอันนี้ออกไหม พ่อคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิต มันเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตมีความสุขอะ พอเราทำมาพักหนึ่งเราเห็นว่ามันเนี่ยคือชีวิต ชีวิตมันง่ายตื่นขึ้นมามีอาหารกินวันละสามมื้อไม่เดือดร้อนเลย เราก็อยากจะให้ลูกมาสืบทอดสิ่งเหล่านี้ต่อ ชีวิตเขาจะได้มีความสุขเราก็พยายามปลูกฝังเขามาแต่แล้วพ่อไม่ได้บังคับนะ ให้เขาได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมมากกว่า มันมันเหมือนเหมือนมันเข้าสายเลือดของมันเองมาเรียนรู้
คนที่พ่อเลี่ยมอยากขอบคุณที่ทำให้พ่อเลี่ยมเปลี่ยนแปลงตนเองจนเป็นพ่อเลี่ยมในวันนี้คือใครครับ
คือผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมฮะ เป็นอาจารย์ปู่ของพ่อเลย เพราะแกพูดทำให้เราได้สติแล้วก็มาทำข้อมูล แล้วสุดท้ายพอเรา เริ่มทำอะไรติดขัดปัญหาเรื่องอะไรเราก็จะไปหาแกแกก็จะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีมีความเมตตามาก และความรู้ที่แกมีก็ไม่เคยปิดบังโดยเฉพาะเรื่องต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย แกให้เยอะมากเลย เยอะจนเราสามารถรู้จักพันไม้สะสมพันไม้ในสวนนี้ประมาณ ห้าหกร้อย ชนิด และรู้จักใช้ประโยชน์ได้ไม่ได้รู้เฉยๆ รู้ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแกก็จะสอน ไม่ได้แค่บอกนะพาทำด้วย หลักๆแกก็จะพาปฏิบัติ เพราะเมื่อก่อนทุกครั้ง สมัยที่แกมีชีวิตอยู่เนี่ยแต่ละเดือนเราก็จะไปเรียนรู้กับแกที่นู่น เรียนการใช้ประโยชน์จากต้นไม้ใบหญ้าครับ
นอกจากใช้ชีวิตสบายๆอยู่ในสวนออนซอนแล้วพ่อเลี่ยมทำกิจกรรมอื่นๆอีกไหมครับ
หลักๆก็ทำ ปลูกป่า แล้วก็ออกไปเรียนรู้ไปแลกเปลี่ยน เรียนรู้ต่างจังหวัดบ้าง ต่างประเทศบ้างอันนี้ถือว่า สิ่งที่เราทำมัน มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ให้ให้ชีวิตเรามันดีขึ้นเนี่ย พ่อก็คิดต่อว่าสิ่งที่เราทำแล้วมันมันตอบโจทย์ชีวิต เราน่าจะถ่ายทอดให้คนอื่นได้ได้เรียนรู้ และเอาไปปฏิบัติ ถ้าทุกคนทำได้เหมือนที่พ่อทำเนี่ย ประเทศไทยทั้งประเทศทำแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็น่าจะพอละ ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนแปลง จากสิ่งเลวร้ายก็จะจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะโลกมันจะได้ ร่มเย็นเป็นสุขอะใช่ไหม
นิยามคำว่าคนเปลี่ยนโลกในแบบของพ่อเลี่ยมให้ฟังหน่อยสิครับ
พ่อนี้นิยามไม่เป็นหรอก คนเปลี่ยนโลกหรือโลกเปลี่ยนคนเนี่ยไม่แน่ใจ โลกกับคนอะไรเกิดกว่ากันไม่รู้นะ คนก็คือส่วนหนึ่งของโลก ถ้าถ้าคนยัง มีพฤติกรรมที่ทำลาย จาก โลกที่มันน่าอยู่มันก็จะทำให้ไม่น่าอยู่ แต่ถ้าหากคน ใช้ชีวิตที่มันไม่ทำลายดินไม่ทำลายน้ำเนี่ย ก็จะทำให้โลกนี้อุดมสมบูรณ์โลกก็จะดีขึ้นสังคมก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นโลกจะเปลี่ยนไปทางที่เลวร้ายหรือไปทางที่ดีก็อยู่กับคนนี่แหละ ว่าคนจะทำตัวเองให้เป็นคนดีหรือเปล่า
พ่อเลี่ยมได้พบกับความสุขแท้ในชีวิตและต้องการแบ่งปันสิ่งที่ท่านค้นพบและได้รับให้กับผู้อื่นในสังคมด้วยเพราะท่านรู้แล้วว่าการทำเกษตรตามแนวทางศาสตร์พระราชาเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกซึ่งหัวใจของเรื่องราวชีวิตพ่อเลี่ยมบุตรจันทาก็ได้ถูกบันทึกไว้และถ่ายทอดมาถึงคุณผู้ชมทุกท่านแล้วในค่ำคืนนี้ครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ